น้องๆจากคณะ
นิเทศศาสตร์ค่ะ
กิจกรรมยามว่างของเราที่ชอบทำอะไรกันครับ
ยำครับผม
นั่งดูคนยำค่ะ
รอใช้งานคนยำครับ
ปกติเราเล่น TikTok กันไหมครับ
เล่นครับผม
คอนเทนต์ที่เราชอบเสพประมาณไหน
แดนๆนะครับ
ใครแดน
ไปทั่วเลยครับ
ชอบดูรถค่ะ
ชอบดูสาวครับ
ผมวิธีการทำอุปกรณ์อะไรบางอย่าง
ชอบดูทำอาหารครับ
ทำอาหาร
อาหารแบบไหนก่อนมึงอะ
ยำครับผม
ประเภทเดียวกัน
สมมุติวันนี้เราเป็น TikToker ชื่อดัง เราอยากทำช่องเกี่ยวกับอะไร
ยำ
ชอบยำครับไม่เชื่อดูที่ตา
เต็มคาราเบลไหม
ผมจะพัฒนารสชาติของอาหารผมอยู่เรื่อย
ๆให้ยำมันดีขึ้น
ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆชิม
อยากฝากบอกอะไรของคนที่จบใหม่หน่อยตอนนี้กำลังจบใหม่เยอะเลย
ชีวิตมันสั้นแต่รักเรายังคง
อะไรอะ